สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีขั้นตอนนะครับการทำความสะอาดโรงเลี้ยงไหมนะครับ หลังจากที่ เราได้นำรังไหมไปขายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ เราก็ต้องมากวาดทำความสะอาดโรงเลี้ยงก่อนนะครับ ตัวตายเศษผงเศษขี้ไหมที่มีอยู่นะครับ เก็บกวาดนะครับออกไปให้หมดนะครับ จ่อลวดนะครับ นำออกไปนะครับ เพื่อทำความสะอาดก็คือพ่นนะครับ โดยใช้หัวพ่นแก๊สนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ถ่ายขี้นะครับผ้าปูชั้นเลี้ยง เชือกถ่ายขี้ไหมนะครับ หรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ใช้ในการเลี้ยงไหมของเรานะครับ ต้องนำไปแช่น้ำยาคลอรีนนะครับ ที่ทางด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำความสะอาดกันเลยครับ ครับหลังจากเราผสมคลอรีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาทำการอบคลอรีนครั้งที่1นะครับสำหรับการอบก่อนล้างนะครับ ก็ฉีดให้ทั่วนะครับ ฉีดตามชั้นเลี้ยง นะครับ ด้านล่างด้านใต้นะครับ ฉีดให้ทั่วนะครับ เพราะคลอรีนจะฆ่าเชื้อโรคได้ก็ต่อเมื่อไปสัมผัส ถูกตรง ที่มีเชื้อโรคอยู่นะครับ ฉีดให้ทั่วนะครับ ด้านข้าง และเช้าวันถัดมานะครับ เราจะมาล้างโรงเลี้ยงของเรานะครับ โดยการใช้ ผงซักฟอกนะครับ หว่านให้ทั่วนะครับ ที่ที่มีสิ่งสกปรกอยู่นะครับ ตามพื้น ตามชั้นเลี้ยงนะครับ หรือโรงเลี้ยงของท่านใดนะครับ ที่มีสิ่งสกปรกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนอนไหมที่เน่าอยู่นะครับ มีคราบเยอะนะครับ สามารถใช้โซดาไฟได้นะครับ
และเราก็ปัดไปตามชั้นเลี้ยงนะครับ ที่มีสิ่งสกปรก ให้ทั่วนะครับ ตามพื้นนะครับ เมื่อขัด ถูเรียบร้อยนะครับ ขัดดีแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการล้างที่พื้นนะครับ โดยใช้น้ำสะอาดนะครับ ล้างฉีดล้างให้ผงซักฟอกนะครับ ออกให้หมดนะครับ
ครับหลังจากเราล้างโรงเรือนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทิ้งโรงไว้ให้แห้งนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาอบคลอรีนนะครับฆ่าเชื้อโรคในครั้งที่2นะครับ ครั้งนี้ก็ อัตราส่วนนะครับ ก็คลอรีน1กิโลน้ำ200ลิตรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ อุณหภูมินะครับต้อง 25 องศาขึ้นไปนะครับ ในการอบฆ่าเชื้อโรคนะครับ และนี่ก็คือขั้นตอนที่2นะครับ ของการอบคลอรีนครั้งที่2ครับ ครับอันนี้จะเป็นขั้นตอนที่3นะครับก็คือการอบคลอรีนครั้งที่3นะครับก่อนไหมเข้าบ้าน2วัน นะครับครั้งนี้นะครับเราจะนำอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับมาอบ ในโรงเลี้ยงของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าปูชั้นเลี้ยงนะครับ ไม้ถ่ายขี้ไหมนะครับเชือกถ่ายขี้ไหมแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ใช้ในการเลี้ยงไหมนะครับ เรามาดูวิธีอบกันเลยครับ ฉีดให้ทั่วนะครับ ครับและนี่ก็คือขั้นตอนที่3นะครับสำหรับการอบคลอรีนครั้งที่3ครับ ครับและโรงเลี้ยงของเราก็อบครั้งที่1นะครับ อบก่อนล้างนะครับหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้1คืนนะครับแล้วเช้าวันรุ่งขึ้น ก็มาล้างโรงเรือนนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับหลังจากที่เราล้างโรงเรือนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโรงแห้งเสร็จเรียบร้อยก็ มาทำการอบคลอรีนครั้งที่2นะครับ อัตราส่วนก็ อย่างที่เรากำหนดนะครับ1กิโลคลอรีน1กิโลนะครับน้ำ200ลิตรนะครับอบ นะครับสำหรับขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3นะครับขั้นตอนนี้ต้องอบก่อนไหมเข้าบ้านนะครับ2วันนะครับขั้นตอนนี้ต้องนำอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ผ้าปูชั้นเลี้ยงนะครับไม้ถ่ายขี้ แล้วก็เชือกถ่ายขี้ไหมอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เราใช้ในการเลี้ยงนะครับนำเข้ามาอบด้วยนะครับเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคให้หมดไปนะครับ และนี่ก็คือนะครับขั้นตอนการทำความสะอาดโรงเลี้ยงนะครับสำหรับ ท่านใดนะครับที่ยังทำความสะอาดได้ไม่ดีนะครับก็ขอให้ปฏิบัติตามขั้นตอนของเรานะครับ แล้วท่าน จะเลี้ยงไหมมีรายได้ดีอย่างแน่นอนครับ